สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผม SeeKerTV อีกแล้วนะครับผมนะซึ่งในวันนี้นะครับผมนะก็อยู่เกม Attack on Titan ในมือถือนะครับผมนะฮะซึ่งมันเป็นแบบตัวเกมใหม่เลยก็ว่าได้นะครับผมนะฮะก็เป็นมุมมองที่หนึ่งหรือว่ามุม First Person นั่นเองนะครับผมนะก็แปลกแปลกใหม่ไปอีกแบบนึงนะครับผมนะสำหรับเกม Attack on Titan นะฮะ Attack on Titan แบบมุมมองที่หนึ่งนะครับผมนะนี่ยังฟันไม่ได้นะครับผมนะก็เป็นเกมที่มาใหม่เพิ่งเขาแบบ เพิ่งพัฒนาเลยนะสดๆร้อนๆนะครับผมนะฮะ ก็ผมได้ทำการดาวน์โหลดตัวล่าสุดที่เขาเพิ่งปล่อยมานะครับผมนะสี่วันที่แล้วได้มั้งนะฮะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ใต้คลิปนะครับผมนะสำหรับใครที่สนใจนะแล้วผมก็จะทิ้งลิงก์ช่องผู้พัฒนาไว้ด้วยนะก็ยังไงก็ฝากกด subscribe เขาด้วยนะเพื่อกำลังใจให้เขาทำเกม ดีๆต่อไปนั่นเองนะครับผมนะก็ เฮ้ยผมว่ามันน่าสนใจนะนะครับผมนะเกมในโทรศัพท์ที่แบบมุมมอง first person นะครับผมนะฮะโอเคเดี๋ยวมาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับผมนะซึ่งผมได้ทำการโหลดตัวล่าสุดมานะครับผมนะตัวล่าสุดคือเขาแบบ จะนำเสนอทางด้านอ่าเอฟเฟกต์มากกว่านะครับผมนะฮะหรือว่ากราฟิกนะครับผม ซึ่งมันยังไม่มีไททันนะครับผมนะฮะก็การฟันยังไม่ได้เลยนะแต่เขาเขามาโชว์แค่กราฟิกก่อนนะครับผมเอ้ยฟันได้วะ แค่แค่มาใกล้ๆนะฮะแค่อย่างนี้ฟุ๊บมันก็จะฟันให้อัตโนมัติเลยเห็นปะ <laughs> มันก็ง่ายไปอีกแบบนะครับผมนะฮะโอเคอย่างที่บอกนะตัวนี้เป็นตัวล่าสุดนะครับผมนะฮะก็จะมีเขาเขาอัปเดตมาทางด้านกราฟิกนะผมพูดไปแล้วแหละผมพูดย้ำไปงั้นนะฮะโอเคนะเรามาดูทางด้านกราฟิกที่เขาแบบอยากนำเสนอเขาบอกเขาเรียกว่าอะไรเขาจะปล่อยให้เล่นแบบทีละส่วนนะเข้าใจปะเออให้มันเหมือนให้เรามาทดลอง เป็นผู้เล่นก่อนนะครับผมนะคือเขายังไม่ได้รวมเกมยังไม่ได้รวมเขาปล่อยให้ทีละช็อตเออทีละช็อตทีละช็อตให้เรามาเล่นนะครับผมนะโอเคเราพูดพร่ำเพ้อนานแล้วนะครับผมนะเรามาดูระดับ low ดีกว่านะครับผมนะเอ้ย ไอ้ทำไมระดับ low มันมีแสงวะ โอ้ดูฮะมีแสงเงาอะไรอย่างงี้นะครับผมนะก็คือกราฟิกก็ผมว่าสวยดีนะแล้วมันมันก็ไม่ lag ไม่กระตุกด้วยนะครับผมนะโอเคเรามาดูทางด้าน medium นะปานกลางนะครับผมนะแสงเงาก็จะลงต่ำมานิดนึงนะครับผมนะก็ไม่จ้าเกินไปเนาะนี่ครับผม โอ้โห ดูฮะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูทางด้าน high กันบ้างดีกว่าครับผมนะฟูหูเฮ้ยเชียสีมันดูแบบเข้มมากนะสีมันเข้มมันดูมืดนะครับผมนะโอเคมันก็อืม มันก็แบบมันก็ไม่แสบตาเนาะเออมันดูเข้มดีนะครับผมนะโอเคแล้วเรายังมีอีกนะครับผมอันนี้ครับผมโพสโพสเนี่ยหู ดูแสงโอ้โหนะครับวันนี้เกมโทรศัพท์นะฮะนี่เขาคือเขาอัปเดตมาทีละช่วงนะครับผมนะเห็นปะโอ้คือแบบจริงๆมันยังมีเวอร์ชันเก่านะครับผมเวอร์ชันเก่าเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูด้วยนะเวอร์ชันเก่าที่แบบมันมีไททันยังมีอะไรอยู่นะครับผมนะฮะก็ อย่างที่บอกเขาจะปล่อยให้เล่นแบบทีละช็อตนะฮะคือเวอร์ชันอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้เขาปล่อยให้เล่นแค่ ดูทางด้านกราฟิกนะครับแล้วก็วิ่งวิ่งเขาเรียกวิ่งกำแพงอะ wall run นะครับผมสังเกตดูเวลาติดไงเห็นปะ เฮ้ยยากอยู่แป๊บนึง เห็นปะเห็นว่ามันจะวิ่งเอียงให้ครับผมนะมันจะวิ่งเนี่ยเห็นปะมันจะเอียงให้นิดนึงไงวะมันจะเป็นการแบบวิ่งติดกำแพงอ่ะเออประมาณนั้นนะครับผมนะคือผมจะปิดเสียงเกมไว้นะครับผมนะคือผมไม่แน่ใจมันจะมีเสียงเกมเปล่าแต่ว่าที่แน่คือมันมีเพลงครับผมนะผมกลัวติดลิขสิทธิ์นั่นเองนะฮะ เดี๋ยวผมโหเดี๋ยวผมจะลองใช้แบบ อุปกรณ์เคลื่อนย้ายสามมิติดู เนี่ยปะโอ้ก็ ก็ได้อยู่นะมันก็ไม่ได้แย่นะครับผมในการใช้อุปกรณ์เคลื่อนย้ายสามมิตินะฮะ ดูดิ นะฮะ โอ้โห จริงๆมันยังมีไททันแบบเอเดนแปลงร่างอะไรอย่างนี้ได้แล้วนะแต่ว่าเขายังไม่ปล่อยให้แบบมาทดสอบกันนะครับผมนะคือเขายังไม่ได้เอาง่ายๆคือเกมมันยังไม่เสร็จเลยอะพูดงี้ดีกว่านะครับผมนะ เกมเกมมันยังไม่เสร็จเลยเราแค่แบบมาเล่นทดสอบดูเฉยๆนะครับผมนะโอ้โหก็เนี่ยฮะการใช้อุปกรณ์เคลื่อนย้ายสามมิติ ผมว่าปรับปรับสุดแล้วมันแสบตายเลยไม่รู้ว่าภาพมันดูมืดอึมครึมยังไงไม่รู้นะผมว่าอย่างนี้แหละครับผมนะเขาใส่กราฟิกมาเยอะ เนี่ยผมการฆ่าไททันโอ้ผมว่ามันก็เล่นง่ายดีนะมันก็ไม่ได้เล่นยากอะไรขนาดนั้นนะก็แค่แบบเล็งไปที่หลังคอแล้วก็พุ่งไปมันก็จะฟันอัตโนมัติเองฮะ ฟันยังวะ อ่าเห็นป่ะจะมีรอยฟันแล้วนะครับเห็นป่ะมันจะมีรอยแบบบุ๋มเข้าไปแล้วรอยฟันฮะ โอเคเดี๋ยวผมจะลองฟันไอ้ตัวนี้ให้ดู เนี่ยนี่สังเกตดูนะนี่ยังไม่มีรอยฟันเลยผมจะกดสลิงไปฮะ มันก็จะฟันให้อัตโนมัติเลยเห็นป่ะเห็นป่ะ <laughs> มันยังไม่มันยังไม่มีแอนิเมชันในการฟันนะครับผมนะเอ้ยผมว่าน่าสนใจนะโอเคนะครับผมนะ โอเคเดี๋ยวผมจะลองไปเล่นในเวอร์ชันเก่าที่ยังมีไททันนะฮะเราดูการฆ่าไททันแบบมุมแบบมุมมองที่หนึ่งดูนะครับผมนะดูดิการใช้อุปกรณ์เคลื่อนย้ายสามมิติก็ไม่ได้แย่นะดูดิมันก็ได้นะมันแบบค่อยๆเล่นอ่ะมันช้าๆเนิบๆนะครับผมนะ เห็นว่ามันมันยังแบบไม่ได้พุ่งไวเลยขนาดนั้นนะฮะดูดิ โอ้โหโอ้โหเหี้ยแสบตา โอ้โหแสงมันจ้าซะเหลือเกินนะ อ๋อมันมีบอกด้วยนะครับผมนะว่าอุปกรณ์แบบสลิงเราไปถึงไม่ถึงนะถ้ามันขึ้นแบบสี่เหลี่ยมอย่างเงี้ยเห็นป่ะที่สี่เหลี่ยมหมุนๆตรงกลางหน้าจอเนี่ยแสดงว่าสลิงเราไปถึงนะฮะ แต่ว่าถ้ามันขึ้นจุดเฉยๆนะครับผมไม่ขึ้นสี่เหลี่ยมแสดงว่าอุปกรณ์เราไปไม่ถึงนะดูนะ เห็นป่ะกดมันมันไม่พุ่งให้ฮะ อ่าประมาณนี้โอเคเดี๋ยวผมจะลองไปดู ตรงนั้นดูก่อนนะว่าโอ้โอ้โอ้ โอ้ย เสียงหน้าคอมเสียงหน้าคอมมันเข้าหัวเลยอย่างงี้ โอ้ โอ้โห ไอ้เหี้ยแสบตา โอเคโอเคนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูเวอร์ชันเก่าโอ้โห เมื่อกี้มันแสงอาทิตย์ โอ้โห ไอ้เหี้ยภาพอะไรกันเนี่ย โอ้ดูวันอาทิตย์ โอ้มืดมืดไปหมดเลยฮะตอนนี้คือแบบเข้าป่าดีกว่า <laughs> โอเคเดี๋ยวไปดูเวอร์ชันเก่ากันดีกว่านะครับผมนะทุกคนตอนที่มันยังมีไททันนะฮะ โอเคนะครับผมนะอันนี้เป็นเวอร์ชั่นเก่านะครับผมเฮ้ยมีไททันเบิ่งมาเด้อทุกคนโอ้โห เอ้ยมันไม่ใช่มหมาดิอันนี้มันใช่ป่าวะของเขาเขายังทำไม่เสร็จนะใส่หน้ายังไม่เสร็จเลยเขาก็ใช้กราฟิกเขาใช้ควันมาบังหน้ามาแทน <laughs> โอเคนะครับผมนะเรามาลองเริ่มกันเลยดีกว่านะ อันนี้ก็คือช็อตที่ยังมีอ่าไททันนะครับผมในช่วงที่เขาเรียกว่าตัวเกมที่ยังมีไททันนะ เห็นว่าคือเขาจะปล่อยให้ได้แบบทีละช็อตทีละช็อตนะครับผมนะอันนี้คือช็อตที่มีไททัน คือเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์โหลดตัวที่มีไททันด้วยนะครับผมนะเฮ้ย อันนี้เตะกระแพงเหรอโอ้โหเห็นกระแพงเป็นรอยเป็นรูอยู่แล้วนี่ไอ้เหี้ยทำไมตัวมันแห้งจังวะ โอ้เรียบร้อยครับผมเตะกำแพงมาแล้วไททันมาแล้ว อันนี้เป็น cutscene นะเราสามารถที่จะกดข้ามข้างล่างได้เลยแต่ผมขอดูก่อนกันแล้วกันเนาะ โอ้โหบ้านกระเด็น <laughs> โอ้ โอ้เรียบร้อยไททันมาแล้วผมเนี่ยไททันยังไม่มีหน้าไม่มีตาเลยเลยฮะก็เป็นแบบหุ่นโง่ๆอยู่เลยนะครับผมนะ อ้าวค้างเอามาละ โอ้นี่นะครับผมนะคือเวอร์ชันนี้นะครับผมนะมีปุ่มให้กดฟันนะครับผมนะแต่เวอร์ชันใหม่ล่าสุดเขาอัปเดตมาคือไม่ต้องฟันแล้วนะครับผมแค่แบบพุ่งไปให้โดนหลังคอมันก็พอ โอเค เนี่ยผม สำหรับการใช้สลิงก็ยังเหมือนเดิมนะเฮ้ยนั่นไงไททัน โอ้ ยังหุ่นโง่ๆอยู่เลยฮะ โอ้โหอันนี้ก็เกมเขาเพิ่งทำนะครับผมนะเออก็ถ้าในในในอนาคตมาผมว่าน่าจะดีมากนะ โอเคนะครับผมนะ ฟัน เฮ้ยเอ้าไอ้เหี้ยกูฟันไม่ได้เฮ้ยตัวจับแดก โอ้ เรียบร้อย <laughs> ไอ้เหี้ย เอาไปเล่นไปทุกคน เล่นยากเหมือนกันนะนี่ โอเคเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ พุ่งไปที่หลังคอครับผมนะฮะเสร็จแล้วก็ กดฟันนี่ไงล่วงไปดิโอ้โหได้อยู่ได้อยู่สนุกอยู่สนุกอยู่ฮะแต่ถ้าถ้ามันทำมาดีกว่านี้ถ้าไททันแบบ มันแบบอะไรว่าเดินอะไรได้อย่างงี้ขนาดเกมในคอมมันยังแบบทำไททันยังเดินยากเลยนะครับผมนะเออยังทำยากอะในคอมอะเอาง่ายๆแต่เขามาทำลงในโทรศัพท์ก็ถือว่า อุ้ยก็ถือว่าดีนะสนุกอยู่ไอ้เหี้ยกูติดอะไรวะเนี่ย โอ้ไม่อยากเดินมาข้างล่าง ไททันที่อะไรตาโบวะเฮ้ยนะตัวนั้นเดินทำไมตัวนี้ไม่เดินวะ มันเหมือนในคอมเลยฮะบางครั้งบางตัวก็เดินบางตัวก็ไม่เดินนะ ดูดิ เขาเพิ่งทำนะครับผมนะโหยผมว่าพัฒนาไปเรื่อยๆผมว่าน่าจะสนุกว่ะจริงๆนะ โอเคเล็งไปที่หลังคอฮะ แล้วก็ฟันเรียบร้อย ไอตัวที่เดินไอตัวที่เดิน ให้ผมรู้สึกบ้านมันเตี้ยมากเลยนะ ฟันโอ้ โอ้ยังเก่งเลยยังเก่งเลย บ้านโหรู้สึกบ้านแมปมันจะเล็กไปฮะบ้านมันเล็กไปฮะ แต่ก็เขาเพิ่งทำก็อย่างนี้แหละ ฟัน โอ้ยยังโหดเลยผม <laughs> ไอ้เหี้ยกู กูจะกูจะโดนแบนไม่ได้ YouTube มันยิ่งโง่อยู่โอ้ เออเอ้า ไอ้เหี้ยมัน หันมาแดกกูเฉยเลยโอ้ ไอ้ผมว่ามันมันก็ก็สนุกนะสำหรับเกมที่เพิ่งทำนะครับผมเนี่ยก็ต้องรอให้เขาพัฒนาไปเรื่อยๆนะแต่ถ้าถ้าเขาอัปเดตมายังไงเดี๋ยวผมก็จะมารีวิวให้ดูอีกทีก็แล้วกันนะครับผมนะสำหรับเกม โอ้ อันนี้ก็เป็นเกมแบบ เกมไททันที่แบบมีผู้พัฒนาที่กำลังพัฒนาเลยนะที่เกมที่ผมเล่นนี่คือแบบผู้พัฒนาเขาไม่พัฒนาแล้วนะครับผมนะก็อย่าให้ซ้ำรอยเหมือนเกมนั้นเลยก็แล้วกันโอเค ตื้ออืม เฮ้ยมันจะเข้ามันจะเข้ากำแพงมาเรื่อยๆเดี๋ยวผมไปดูดิไอไอไททันมันมาหายไปไหนแล้ววะเดี๋ยวผมขอไปดูนอกกำแพงดิเป็นไงบ้าง <laughs> สนละกู มันกระโดดไม่ได้ครับเวอร์ชันนี้ ออกไม่ได้ครับผมออกกำแพงไม่ได้ฮะติดฮะ <laughs> โอเคเดี๋ยวผมจะลองขึ้นไปบนกำแพงดู โอ้ขึ้นได้ โอ้ได้ปกคลิปละโอ้โห โอเคนะครับผมนะว่าสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมนะยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะเพื่อกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนั่นเองนะแล้วก็อย่าลืมฝากไปกด subscribe ให้ผู้ช่องผู้พัฒนาเขาด้วยนะเขาจะได้มีกำลังใจในการทำเกมต่อๆไปนั่นเองนะฮะก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะฮะบายผม